สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Learn to Thinker ช่องแห่งการเป็นนักคิด แลกเปลี่ยนมุมมองของความคิดใหม่ๆ ให้ทุกคนพัฒนาไปด้วยกัน โลกที่เราอาศัยอยู่นี้กำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เร็วเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์เคยบันทึกไว้ การมาถึงของยุค AI ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของมนุษย์ทั้งมวล ความรู้ที่พวกเราเคยใช้เวลาหลายสิบปี ในการสร้าง สั่งสม และสืบทอด ปัจจุบันสามารถถูกประมวลผล วิเคราะห์ และนำมาใช้ได้ภายในไม่กี่วินาที สิ่งนี้ทำให้มนุษย์ต้องเผชิญกับความจริงรูปแบบใหม่ที่ว่า ความเร็วของโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายหรือสมองของเราเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับระบบอัจฉริยะที่เราได้สร้างขึ้นมา เนื้อหาของคลิปนี้จะเป็นการชี้ให้เห็นว่า ปรัชญาชีวิตไม่อาจหยุดอยู่กับที่ได้ หากปรัชญาคือศิลปะของการตั้งคำถาม และแสวงหาความหมายของชีวิต ในยุค AI เอง ก็จำเป็นต้องนำปรัชญามาเป็นเข็มทิศ เพื่อไม่ให้หลงทางในโลกที่มีข้อมูลล้นเกินไป ความเร็วเกินจะควบคุม และความจริงที่มีการสร้างซ้ำอย่างต่อเนื่อง หัวใจของบทแรกจะชวนผู้ฟังทุกคนตั้งคำถามไปด้วยกันว่า เรากำลังใช้ AI เพื่อให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น หรือเรากำลังสูญเสียความหมายไปเพราะ AI การปรับตัวทางความคิด เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำมาอย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่วิวัฒนาการ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ไม่ใช่เพียงมีสมองที่ซับซ้อน แต่คือ ความยืดหยุ่นของการคิด พวกเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ตอบสนองต่อสิ่งเร้า แต่สามารถคาดการณ์อนาคต สร้างภาพความเป็นไปได้ และเปลี่ยนรูปแบบการกระทำเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เสมอ ในยุคของ AI การปรับตัวไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้เพียงทักษะใหม่ แต่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากรากฐาน ตัวอย่างเช่น มนุษย์เคยชินกับการเก็บข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจ แต่ในยุคที่ AI ประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้ภายในเสี้ยววินาที บทบาทของมนุษย์จึงเปลี่ยนไปสู่การตั้งคำถามว่า ข้อมูลใดสำคัญจริง หรือผลลัพธ์ที่ AI เสนอให้ เหมาะสมต่อคุณค่าชีวิตมนุษย์หรือไม่ การคิดเพื่อการปรับตัวจึงมีหลายมิติ เช่น การคิดเชิงวิพากษ์ การคิดเชิงสร้างสรรค์ การคิดเชิงคุณค่า เพราะว่ามนุษย์ไม่มีทางที่จะชนะ AI ด้วยการค้นหาข้อมูลอีกต่อไป แต่ด้วยความสามารถในการคิด เพื่อเลือกวิธีอยู่ร่วมกัน การปรับตัวไปในทิศทางนี้เอง จะเป็นรากฐานของการดำรงชีวิตอย่างมีความหมาย การตัดสินใจเป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของการมีชีวิต เพราะทุกทางเลือกคือการกำหนดทิศทางอนาคต แต่ในยุค A I พลังการตัดสินใจ เริ่มถูกแบ่งปันให้กับระบบอัจฉริยะ ที่สามารถคำนวณ วิเคราะห์ และคาดการณ์ได้ดีกว่ามนุษย์ในหลายด้าน ทำให้ผลในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ เจอความท้าทายหลักๆ สาม ประการ หนึ่ง การพึ่งพิงมากเกินไป Over Reliance การตัดสินใจส่วนใหญ่ถูกผลักให้ A I ทำ มนุษย์จึงเสี่ยงต่อการเสื่อมถอยของทักษะการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเอง สอง ความโปร่งใส Transparency ผลลัพธ์ของ A I มักอาศัยอัลกอริทึมที่ซับซ้อน จนผู้ใช้งานไม่เข้าใจ เมื่อขาดความโปร่งใส การตัดสินใจอาจกลายเป็นการยอมรับคำสั่ง โดยไม่รู้ว่ามาจากกระบวนการใด สาม ความรับผิดชอบ Accountability หากการตัดสินใจเกิดข้อผิดพลาด ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ระหว่างมนุษย์ผู้ใช้งาน หรือ A I ที่สร้างคำแนะนำ การตัดสินใจในโลกที่มี A I เป็นเหมือนดาบสองคม มนุษย์สามารถตัดสินใจจากข้อมูลได้เร็วขึ้น แต่หลายครั้งทำให้เราลืมการใช้เหตุผล และคุณค่าของตัวเอง ตัวอย่างจริงที่เห็นได้ชัดมีดังนี้ ในวงการแพทย์ A I ถูกใช้เพื่ออ่านภาพเอ็กซเรย์หรือ M R I และวิเคราะห์โรคได้แม่นยำกว่ามนุษย์ในบางกรณี แต่คำถามคือ เมื่อ A I เสนอผลว่า ผู้ป่วยควรผ่าตัด หมอจะตัดสินใจตามทันทีหรือไม่ เพราะการรักษาไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขความเสี่ยง แต่ยังเกี่ยวพันกับความรู้สึก ความพร้อมของผู้ป่วย ญาติ และคุณภาพชีวิต หลังรับการรักษาแล้ว ในวงการธุรกิจและการเงิน หลายบริษัท ใช้ A I วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อตัดสินใจเข้าลงทุน แต่เมื่อระบบแนะนำให้ขายหุ้น เพราะโมเดลคาดการณ์เศรษฐกิจถดถอย คำถามคือ มนุษย์จะเชื่อระบบอย่างสิ้นเชิง หรือจะชั่งน้ำหนักของปัจจัย ที่ระบบมองไม่เห็น เช่น จิตวิทยาของตลาด หรือความรับผิดชอบต่อพนักงาน ในชีวิตประจำวัน A I แนะนำเพื่อนสนิทในโซเชียลมีเดีย การเลือกหนังที่ควรดู หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจคู่ครอง จากแอปเดท ถ้ามนุษย์เชื่อคำแนะนำเหล่านี้ทั้งหมด อาจทำให้เสรีภาพในการเลือก และเอกลักษณ์ของชีวิตหายไป สิ่งเหล่านี้ ตอกย้ำว่า A I ไม่ได้ทำให้การตัดสินใจหมดไป แต่กำลังท้าทายเราว่า เราจะยังรักษาสิทธิ์ในการเลือกของตัวเอง ไว้ได้หรือไม่ โลกดิจิทัลที่ A I เป็นตัวกำหนดทิศทางทำให้ปรัชญาชีวิตเริ่มกลับมามีความสำคัญอีกครั้ง เพราะคำถามเก่าแก่อย่าง ชีวิตคืออะไรกำลังถูกสั่นคลอนด้วยสภาพแวดล้อมใหม่ บนโลกที่รู้สึกจริง และโลกที่ถูกสร้างเสมือนใหม่ผสานเข้าด้วยกัน ความจริงที่กำลังถูกสร้างซ้ำ บนโลกออนไลน์ ข้อมูล ภาพ หรือเสียง สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่จนแยกไม่ออกว่าของจริงหรือปลอม ปรัชญาชีวิตจึงถูกดึงมาถามว่า มนุษย์ควรยึดมั่นกับความจริงแท้ หรือความจริงที่เรายอมรับร่วมกัน ชีวิตที่ถูกวัดมูลค่าเป็นข้อมูล ทุกการกระทำกำลังถูกบันทึกกลายเป็นข้อมูล เพื่อใช้การคาดการณ์เรากำลังกลายเป็นชุดข้อมูล มากกว่ามนุษย์ผู้มีชีวิตชีวาหรือไม่ ปรัชญาชีวิตในยุคนี้ต้องตอบว่า ความหมายของการเป็นมนุษย์ไม่อาจถูกลดทอนจนกลายเป็นเพียงตัวเลข เสรีภาพกับการควบคุม โลกดิจิทัลเปิดพื้นที่เสรีภาพให้ใครแสดงออกอย่างไรก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน A I และอัลกอริทึมก็สามารถกำหนดสิ่งที่เราเห็น คิด และเลือกได้ ปรัชญาชีวิตต้องตั้งคำถามว่า เรามีอิสระจริง ๆ หรือแค่หลงอยู่ในกรอบที่ถูกระบบออกแบบไว้ ความสัมพันธ์ของมนุษย์ จากที่มนุษย์มีการสื่อสารแบบตัวต่อตัว กลายเป็นการเชื่อมต่อผ่านแพลตฟอร์ม ปรัชญาชีวิตชี้ว่า ความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณการเชื่อมต่อ แต่คือคุณภาพของความเข้าใจ และความหมายที่มนุษย์มอบให้กันและกัน ดังนั้น ปรัชญาชีวิตในยุคดิจิทัล ไม่ใช่การแสวงหาคำตอบตายตัว แต่คือการถามต่อว่า เรายังเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอยู่หรือไม่ ท่ามกลางโลกที่ข้อมูลและ A I กำลังสร้างความจริงขึ้นใหม่ทุกวินาที ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความเร็ว ความสามารถในการคิดเชิงตรรกะและเหตุผล ยังเป็นรากฐานที่มนุษย์ไม่อาจละทิ้งได้ แม้ว่า A I จะคำนวณได้ไวและแม่นยำ แต่ตรรกะของมนุษย์ยังคงมีบทบาทสำคัญ ในฐานะเครื่องมือควบคุมทิศทางการใช้ A I และป้องกันไม่ให้เราถูกกระแสข้อมูล พัดพาไปโดยไร้การไตร่ตรอง การตรวจสอบความจริงบนพื้นฐานของตรรกะ ยุคนี้ที่มีข่าวปลอมและข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้น สามารถแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การคิดเชิงตรรกะ ช่วยให้เราวิเคราะห์ว่าข้อความหนึ่ง สอดคล้องกับข้อเท็จจริง หรือขัดแย้งกับเหตุผลหรือไม่ ตัวอย่างเช่น หาก A I เสนอว่า สินค้า A ดีที่สุดในตลาด ตรรกะจะทำให้เราตั้งคำถามว่า ดีที่สุดในด้านใด อ้างอิงจากข้อมูลใด เหตุผลกับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เหตุผลคือการเชื่อมโยงสาเหตุและผลลัพธ์อย่างเป็นระบบ ในสังคมที่ A I อาจเสนอวิธีแก้ปัญหาหลายรูปแบบ มนุษย์ต้องใช้เหตุผลเพื่อพิจารณาว่าวิธีใดเหมาะสมกับบริบทและคุณค่าของชีวิต ไม่ใช่เพียงคำนวณผลประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่น การใช้ A I จัดการทรัพยากรน้ำอาจได้ผลทางเทคนิค แต่หากละเลยผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่น ย่อมไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง การหลีกเลี่ยงอคติ มนุษย์มีแนวโน้มใช้ความรู้สึก หรืออคติส่วนตัวในการตัดสินใจ แต่การคิดเชิงตรรกะ คือเกราะป้องกันที่ทำให้เราหยุดทบทวนก่อนว่า การตัดสินใจนั้นมีเหตุผลรองรับ หรือเพียงอิงความเชื่อเดิมๆขณะเดียวกัน A I เองก็มีอคติจากข้อมูลที่มันเรียนรู้ ดังนั้นมนุษย์จึงจำเป็นต้องใช้เหตุผลในการตรวจสอบ ไม่ใช่ยอมรับผลลัพธ์อย่างสิ้นเชิง การสร้างสมดุลระหว่างตรรกะและจริยธรรม ตรรกะและเหตุผลเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ บ่อยครั้งสิ่งที่ถูกต้องตามตรรกะ อาจไม่ถูกต้องตามคุณธรรม ปรัชญาชีวิตจึงเตือนให้เราสร้างสมดุล ระหว่างความเย็นชาของเหตุผล กับความอบอุ่นของคุณค่าชีวิต ตัวอย่างเช่น การใช้ A I ลดต้นทุนอาจคุ้มค่าเชิงเศรษฐกิจ แต่หากทำให้แรงงานจำนวนมากถูกทิ้ง ก็เป็นการตัดสินใจที่ต้องพิจารณาตามหลักศีลธรรมด้วย สรุปคือ การคิดเชิงตรรกะและเหตุผล ยังเป็นทักษะที่ทำให้มนุษย์ไม่ถูกกลืนหายไปในกระแสของข้อมูล และการตัดสินใจแบบอัตโนมัติ ทำให้เราไม่เพียงแต่รู้ว่าอะไรถูก แต่ยังรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ไว้
A I สามารถสร้างบทความ วาดภาพ หรือแต่งเพลงได้ภายในเสี้ยววินาที หลายคนจึงเริ่มตั้งคำถามว่า มนุษย์ยังมีที่ยืนด้านความคิดสร้างสรรค์อยู่หรือไม่ คำตอบคือ มี และจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแม้ A I จะเลียนแบบการสร้างรูปแบบได้ดี แต่ไม่ได้มีความสร้างสรรค์ใหม่ด้วย เจตนาและความหมาย เหมือนที่มนุษย์ทำได้ ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงเกิดจากประสบการณ์ชีวิต A I ใช้การประมวลผลข้อมูลจากสิ่งที่มีอยู่ในระบบ แต่ว่าไม่เคยลิ้มรสความเจ็บปวด ความรัก หรือการสูญเสีย มนุษย์จึงคงสามารถสร้างงานศิลปะและนวัตกรรมที่สะท้อนจิตวิญญาณได้ ในขณะที่ A I ทำได้เพียงผลิตสิ่งที่คล้ายกันออกมา ความคิดสร้างสรรค์คือการก้าวข้ามกรอบ A I ทำงานภายใต้ข้อมูลและอัลกอริทึมที่กำหนด แต่การสร้างสรรค์ของมนุษย์ คือการกล้าที่จะคิดนอกกรอบ แหกกฎ และสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น ศิลปินที่ปฏิเสธรูปแบบแนวทางเก่า เพื่อจะสร้างผลงานแนวทางใหม่ๆ ซึ่ง A I ยังไม่สามารถริเริ่มได้ด้วยตัวเอง การร่วมมือระหว่างมนุษย์และ A I ความคิดสร้างสรรค์ในยุคนี้ไม่ใช่การแข่งกับ A I แต่เป็นการใช้ A I เหมือนคู่คิด ตัวอย่างเช่น นักเขียนอาจใช้ A I ช่วยสรุปข้อมูล แล้วนำผลลัพธ์มาต่อยอดเป็นวรรณกรรมเชิงปรัชญา หรือสถาปนิกใช้ A I ร่างต้นแบบ แล้วนำมาปรับด้วยจินตนาการที่สะท้อนเอกลักษณ์ของมนุษย์ ความคิดสร้างสรรค์เป็นพื้นที่ของอิสระ A I ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานตามเป้าหมาย แต่มนุษย์มีอิสระที่จะสร้างสิ่งที่ไร้เหตุผล สิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ แต่กลับมีค่าในเชิงสุนทรียะและความหมาย เช่น บทกวีที่ไม่มีใครอ่าน แต่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณผู้เขียนเอง ดังนั้นแล้ว ความคิดสร้างสรรค์ไม่เพียงเป็นทักษะที่มนุษย์ยังคงเหนือกว่า A I แต่ยังเป็นแกนกลางที่รักษาความเป็นมนุษย์ เมื่อ A I ทำให้โลกเต็มไปด้วยข้อมูลที่ซ้ำกัน ความคิดสร้างสรรค์ คือพลังที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง และไม่ถูกกลืนหายไปในความเป็นอัตโนมัติ
เมื่อ A I เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ ด้านศีลธรรมจึงมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกการใช้ A I ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเทคนิค แต่คือการเลือกว่าจะปล่อยให้มันกำหนดทิศทางสังคมอย่างไร ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของ A I เมื่อระบบตัดสินใจผิดพลาด เช่น รถยนต์ไร้คนขับทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือ A I วินิจฉัยโรคพลาดจนผู้ป่วยเสียชีวิต คำถามสำคัญคือ ผู้พัฒนา บริษัทผู้ใช้ หรือมนุษย์ที่กดปุ่มอนุมัติ ควรรับผิดชอบ นี่คือโจทย์ศีลธรรมที่ยังไม่มีคำตอบตายตัว ความยุติธรรมและอคติ bias A I เรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์ป้อนให้ หากชุดข้อมูลนั้นมีอคติ เช่น เชื้อชาติ เพศ หรือฐานะทางสังคม ผลลัพธ์ก็จะสะท้อนอคติเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น A I ที่ใช้คัดเลือกผู้สมัครงาน อาจตัดสิทธิ์บางกลุ่มโดยไม่ยุติธรรม ความรับผิดชอบของมนุษย์ คือการตรวจสอบและแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยให้ A I กลายเป็นเครื่องมือผลิตซ้ำความเหลื่อมล้ำ ศีลธรรมในการใช้ A I แทนแรงงาน หลายองค์กรนำ A I มาใช้แทนแรงงานมนุษย์เพื่อประหยัดต้นทุน คำถามคือ สิ่งนี้ถูกต้องหรือไม่ เมื่อผลลัพธ์คือ การเลิกจ้างบุคลากรจำนวนมาก ความรับผิดชอบไม่ใช่เพียงต่อบริษัท แต่ต่อสังคมที่ได้รับผลกระทบด้วย ศีลธรรมของมนุษย์ผู้ใช้ A I ยังเป็นเพียงเครื่องมือ แต่มนุษย์อาจใช้มันในทางที่ก่อให้เกิดโทษขึ้นมาได้ เช่น การสร้างข่าวปลอม การทำดีฟเฟกหรือการใช้เพื่อควบคุมประชาชน ความรับผิดชอบทางศีลธรรม จึงอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ใช้ว่า จะให้ A I เป็นพลังสร้างสรรค์ หรือพลังทำลายกันแน่ ดังนั้น ความรับผิดชอบทางศีลธรรมในยุค A I จึงไม่ใช่เพียงการควบคุมเครื่องจักร แต่เป็นการควบคุมหัวใจของมนุษย์เองว่า เราจะใช้พลังแห่งปัญญาประดิษฐ์เพื่อยกระดับชีวิต หรือเพื่อทำลายความหมายของการมีชีวิตกันแน่
การเข้าใจชีวิตในยุค A I จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปในอดีต ศึกษาเรื่องราวในปัจจุบัน และวิเคราะห์อนาคตที่จะเกิดขึ้นไปพร้อมกัน เพราะแก่นของชีวิตและปรัชญาไม่ได้เปลี่ยนไป เพียงแต่บริบทที่มนุษย์ต้องปรับตัวนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากอดีต นักปรัชญาและนักคิดโบราณ เช่น โสกราติส อริสโตเติล หรือขงจื้อ ชี้ให้เห็นแล้วว่า การคิดเชิงวิพากษ์ การตั้งคำถาม และการสร้างคุณค่า เป็นแกนหลักของชีวิต การเรียนรู้จากอดีต ช่วยให้มนุษย์ไม่ตกอยู่ในกับดักของความเร่งรีบ และความสะดวกสบายที่เทคโนโลยีสมัยใหม่มอบให้ ปัจจุบันที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ในยุคดิจิทัลและ A I การเข้าถึงข้อมูลเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที โลกเสมือนและโลกจริงผสมปนเปกัน ความจริงถูกสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเร็วของการเปลี่ยนแปลง สูงกว่าที่มนุษย์เคยชิน การปรับตัวและการคิดเชิงกลยุทธ์จึงสำคัญกว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว การมองไปข้างหน้า อนาคตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน A I จะยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และบทบาทของมนุษย์จะเปลี่ยนไปจากผู้ตัดสินใจหลัก เป็นผู้ร่วมคิด ร่วมกำหนด แนวทางของชีวิตในอนาคต จะขึ้นอยู่กับความสามารถของเราที่จะใช้ปรัชญาเป็นเข็มทิศ คำถามสำคัญคือ เราจะเป็นผู้ควบคุมเครื่องมือ หรือถูกเครื่องมือควบคุม การเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ด้วยหลักการคิดและปรัชญาชีวิต คือวิธีเดียวที่จะรักษาอิสรภาพ ความเข้าใจ และความรับผิดชอบต่อการมีชีวิตอยู่
ตลอดเนื้อหาที่ผ่านมา เราได้สำรวจเส้นทางของการคิด ปรัชญาชีวิต และความท้าทายของมนุษย์ ในโลกที่ A I ขยับไปอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นว่า การคิดเพื่อปรับตัว คือกุญแจสู่ความอยู่รอดในโลกที่ไม่แน่นอน ตรรกะและเหตุผล ช่วยให้มนุษย์รักษาความสามารถในการตัดสินใจ แม้ A I จะทำงานได้เร็วกว่ามาก ความคิดสร้างสรรค์ เป็นพื้นที่ที่ A I ยังไม่สามารถแทนที่ได้ และเป็นพลังที่คงเป็นความเป็นมนุษย์ ความรับผิดชอบทางศีลธรรม คือแนวป้องกันไม่ให้ A I ทำให้เราหลงทิศทาง หรือสูญเสียคุณค่า การเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตทำให้เราเข้าใจแก่นของชีวิต และกำหนดทิศทางอนาคตด้วยสติปัญญา บทสรุปที่ชัดเจนคือ แม้โลกจะหมุนเร็วด้วย AI แต่ความเป็นมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือปริมาณข้อมูล แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการตั้งคำถาม การเลือก และการสร้างความหมาย คำถามที่อยากให้ทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ได้ตั้งคำถามและหาคำตอบไปด้วยกันคือ หนึ่ง. ถ้าหาก AI สามารถทำทุกอย่างแทนมนุษย์ได้จริง ความหมายของการเป็นมนุษย์คืออะไร สอง. คนเราจะใช้ AI เพื่อเพิ่มความเป็นมนุษย์ หรือปล่อยให้มันลดทอนตัวเรา เหมือนที่ทำให้เราเป็นเหมือนหรือต่างจากเครื่องจักร สาม. ในโลกที่ทุกอย่างถูกคาดการณ์ได้ มนุษย์จะยังสามารถสร้างความประหลาดใจ หรือความแตกต่างที่แท้จริงต่อไปได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบตายตัว แต่จะเป็นสะพานให้ผู้ฟังทุกคนได้เริ่มตั้งคำถามกับชีวิต ตรรกะ และความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีอัจฉริยะที่อยู่รอบตัวเราในวันนี้ต่อไป